ใจเย็นๆนะหนู ให้เรารู้กันแค่สองคน อย่าเพิ่งว่าพี่เจ้าชู้แต่ลูกกูยังไม่พร้อมลง เฮ้ย จากไฟล์เสียง ดูเหมือนฉันจะต้องไปแก้ท้ายๆสักหน่อยฮะ นอกนั้นก็โอเคหมด ก็ยังดีนะที่ไม่แย่เท่าไหร่นะ จะว่าไปก็อดคิดมากเรื่อง port ที่ส่งไปให้มหาลัยไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปเช็คสักหน่อยแล้วล่ะ เอาล่ะ ต้องเช็คเมลแล้วล่ะ เอ่ออะเมลเข้าจริงด้วยฮะ ไม่กล้ากดดูเลยอะ เอาละนะ เย้ ผ่านเว้ย อย่างนี้ต้องเอาไปอวดป๊ากับม้าแล้วล่ะ วิ่ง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  เรื่องนี้ต้องอวด เรื่องนี้ต้องอวด ป๊ามา ฟูฟูสอบผ่านมหาลัยที่ป๊ามาหวังแล้วนะ มหาลัย AloriousUniversity ที่ป๊ามาหวังไง
หืม เจ้าฉลามน้อยของแม่ ทำตามความฝันได้แล้วสินะ ยังไงก็อย่าทำให้แม่ผิดหวังละกันนะ
เก่งดีนี่เจ้าตัวแสบ คิดไม่ถึงเลยแฮะว่าจะสอบติด ฮึ ตั้งใจเรียนแล้วกันแล้วอย่าทำให้พ่อผิดหวังแล้วกันนะ ได้เวลาแหวกว่ายไปในทะเลใหญ่แล้วเจ้าฉลามตัวน้อย
งั้นฟูฟูไปเก็บของเตรียมย้ายเข้าหอมหาลัยแล้วนะ ป๊าม้าอยู่นี่ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ฟูฟูเป็นห่วง
รู้แล้วรู้แล้ว แกนั่นแหละเจ้าตัวแสบ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำได้ ตื่นเต้นจัง ถ้าหากเอ็นดูแล้วก็ อย่าลืมไปติดตามฟูวะใน มหาลัย AloriousUniversity ไว้เจอกันในมหาลัยนะ